ด้านชาวนาอีกส่วนหนึ่งที่ชุมนุมอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์นะคะแล้วก็เดินขบวนไปทวงถามปปช.เกี่ยวกับความคืบหน้าในโครงการรับจำนำข้าวขณะที่ปลัดกระทรวงการคลังก็ยืนยันค่ะว่ามีแผนช่วยเหลือชาวนาแต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผย นายรังสรรค์ศรีวรศาสตร์ปลัดกระทรวงการคลังระบุว่ากระทรวงการคลังได้ร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์หาเงินมาจ่ายชาวนาที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวโดยกระทรวงการคลังมีแผนหาเงินอยู่แล้วแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะเกรงว่าหากม็อบประชาธิปัตย์ทราบเรื่องก็จะรวมตัวกันขัดขวาง
คง ก็ท่านท่านท่านรัฐมนตรีก็ก็ ก็หาหาทางอยู่นะครับ ที่จะ ทำให้มันได้เร็วทันแต่เหตุการณ์นะครับ คือก็คือใช้หลาย ๆ ทางใช้หลาย ๆ ทางครับ คือในการหาเงินที่มาจำนำข้าวเนี่ยเราเราก็ใช้วิธีหลาย ๆ ทางนะครับ ที่ว่าเรา เราอาจจะบางครั้งเนี่ยบางทีครั้งเราพอเราเปิดเผยไปแล้วเนี่ย เราจะทำอะไรเนี่ยเราก็จะถูกบล็อกจาก จากคนที่ไม่ต้องการให้เราจ่ายเนี่ย นะครับ ที่ไม่ต้องการให้เราทำอะไรให้สะดวกเนี่ย มันก็ เอ่อเราก็ไม่อยากเปิดเผยไป เราก็มีแผนในใจของเราอยู่ ไม่ได้ในใจแผนที่เราทำอยู่นะครับ
นายรังสรรค์เปิดเผยว่าจากการหารือกับธนาคารพาณิชย์ส่วนใหญ่เห็นใจชาวนาและก็ยินดีช่วยในระดับที่ธนาคารไม่เดือดร้อนซึ่งแผนการหาเงินจะมีหลายแนวทางรวมทั้งการกู้เงินในช่องทางปกติ ส่วนการเสนออัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในระดับสองหลักนั้นเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ ส่วนที่กระทรวงพาณิชย์นายประสิทธิ์บุญเฉยนายกสมาคมชาวนาข้าวไทยพร้อมด้วยกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ยังคงนำชาวนาปักหลักชุมนุมกดดันรัฐบาลให้เร่งจ่ายเงินโครงการรับจำนำข้าว โดยมีการเคลื่อนขบวนไปที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ทวงถามความคืบหน้าการตรวจสอบทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวก่อนที่จะเดินกลับไปชุมนุมต่อที่กระทรวงพาณิชย์และเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีลงมาพูดคุยปัญหานี้กับชาวนาด้วยตัวเอง นายกสมาคมชาวนาข้าวไทยระบุด้วยว่ายินดีรับความช่วยเหลือเรื่องเงินจากนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ที่มีการเดินรับเงินบริจาคโดยจะนำเงินที่ได้รับมาเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างการชุมนุม